ช่วง108สุขภาพ 37 องศา คุณผู้ชมคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่นะคะ การมาทำอัลตราซาวด์เนี่ยก็จะนำความปลื้มปิติมาให้นะคะ นอกจากเราจะเห็นรูปร่างหน้าตาของเขาแล้วนะคะ เรายังสามารถเห็นถึงความสมบูรณ์ทางกายภาพอย่างละเอียดของลูกน้อยได้ด้วยล่ะค่ะ ส่วนจะชัดเจนขนาดไหนนะคะ วันนี้เต๋าอยู่ที่โรงพยาบาลเวชธานีค่ะ เพื่อที่จะมาดูกระบวนการการตรวจครรภ์แบบ4 มิติกันนะคะ คุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะเต่าก็อยู่กับผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงสมศรีพิทักษ์กิจรณกรนะคะสูตินรีแพทย์เฉพาะทางเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอ
สวัสดีค่ะคุณเต๋า
คุณหมอคะเมื่อพูดถึงอัลตราซาวด์แล้วนะคะ คุณแม่หลาย
ค่ะ
ๆ ท่านอาจจะรู้จักกันดี แต่ว่าคุณแม่มือใหม่บางท่านค่ะ อาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยแต่อยากจะรบกวนให้คุณหมอช่วยอธิบายค่ะ ว่าจริง ๆ แล้วอัลตราซาวด์คืออะไรแล้วก็มีกี่ชนิด แล้วเขาตรวจกันเพื่ออะไรอะคะคุณหมอ
อัลตราซาวด์ก็คือการตรวจด้วยคลื่นเสียงความถี่สูง
ค่ะ อืม
ซึ่งเราจะใช้คลื่นเสียงเนี่ยผ่านเข้าไปผ่านทางหน้าท้องคุณแม่เข้าไปดูทารกในครรภ์อย่างแบบแรกเนี่ยเขาเรียก2มิติ2มิติก็คือ
ค่ะ อืม
เราก็จะเห็นเหมือนที่เราเห็นทั่วไปที่ในป้ายโฆษณาหรือในทีวีเป็นสีดำๆแล้วก็ทารกก็มีการเคลื่อนไหวเป็นภาพแบนๆแล้วก็ถ้า3มิติก็คือทารกนั้นหรือภาพนั้นก็จะมีความลึกก็จะเห็นมีความนูนของภาพอย่างหน้าของน้องก็อาจจะเห็นจมูกชัดขึ้นแก้มชัดขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะตอนนี้ล่าสุดทางวงการแพทย์เราได้มีเทคโนโลยีภาพ3มิติมาเรียงกันให้เป็นเห็นเป็นภาพเสมือนจริงว่าตอนนี้มีการเคลื่อนไหวเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ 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 อ๋อ
real time เราเรียกว่า 4มิติ
ค่ะ อ๋อสี่มิติเลยค่ะ
เพราะนั้นใช่เราก็จะเห็นว่าหน้าตาเขาสมบูรณ์ดีไหมปากแหว่งหรือเปล่า
อ๋อมีความผิดปกติอื่
มีเนื้องอกใช แขนขาสมบูรณ์ไหมมีเท้าปุกเท้าแปรไหมหรือความพิการอย่างอื่นภายในร่างกายเขาเราก็จะสามารถตรวจได้
ม อืม ค่ะ
พอดีคุณหมอนัดคุณแม่มาตรวจท่านหนึ่ง
อืม อ๋อเหรอคะ
ค่ะวันนี้เรานัดกันว่าเราจะมาตรวจ4มิติแล้วก็หมอลองขออนุญาตคุณแม่คุณแม่อนุญาตที่จะ
อ๋อ
ยินดีที่จะให้เราสองคนเข้าไปดูท่าน
เข้าไปดูพร้อมๆคุณแม่เลย
ใช่เข้าไปดูน้องในท้องด้วยว่าตอนนี้ลูกของเขาทำอะไรบ้าง
อ๋อ อ๋อดีเลยค่ะคุณหมอ
ดีไหมคะเชิญเลยไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะไม่ทราบคุณแม่ชื่ออะไรคะ
วันค่ะ
คุณวันนะคะคุณหมอคะอันนี้คุณวันนี่อายุครรภ์กี่เดือนแล้วคะ
ตอนนี้คุณวันอายุครรภ์30 สัปดาห์หรือประมาณ7 เดือนค่ะ
อ๋อ 7 เดือนก็จะเห็นน้องแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ ก็จะเห็นได้ค่อนข้างเยอะค่ะ
อ๋อแล้วอย่างนี้คนทั่วไปล่ะคะคุณหมอกี่สัปดาห์ถึงจะมาตรวจแบบสี่มิติได้อะคะ
3 เดือนแรกดูได้ไหมดูได้ค่ะเพียงแต่ว่าเราจะเห็นเป็นน้องตัวเล็กๆมีการกระดุกกระดิก
อ๋อก็เห็นเหมือนกันอะไรอย่างนี้
ค่ะแต่ว่าเราอาจจะดูรายละเอียดของน้องข้างในเนี่ยอาจจะ
อืม
เป็นเรื่องลำบากนิดนึงอย่างช่วงของคุณวันเนี่ยค่ะ7 เดือนก็เป็นช่วงที่ดีเลยเพราะว่าตอนนี้น้องโตพอสมควรแล้วก็เราสามารถใช่อย่างที่เมื่อกี้
อ๋อ เห็นเป็น รูปร่างหน้าตา
ใช่เราจะดูหน้าน้องจะเหมือนใครนะ
ค่ะ เหรอ
จะเป็นอย่างนี้เนี่ยค่ะ
โอ้โห
เราก็จะเห็น ตากระบอกตาเป็นยังไงจมูกโด่งไหม
ค่ะ
ลิ้นฝีปากครบไหมถ้าเราไล่ไปตามลำตัวเขาเราก็จะเห็นแผ่นหลังได้
ค่ะอ๋อ
อาจจะไล่ถ้าน้องร่วมมือก็เราก็ดูแขนบางทีเราก็ไล่เราจะเห็นนิ้วเขาได้อย่างเงี้ย
ค่ะ
เขาร่วมมือถ้าเห็นนิ้วเราก็ดูเลยแล้วเราก็ไล่ไปที่ขา
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็หมอจะเน้นนิดนึงค่ะการทำอัลตราซาวด์เนี่ย ถ้าจะให้ดีควรจะดูทั้ง2มิติ2มิติไปด้วยไม่ควรจะดูแต่4มิติอย่างเดียวควรจะดูร่วมกันไปเพราะว่า2มิตินี่เราจะเห็นเห็นไหมคะเราในภาพเนี่ยเราจะเห็นการทำงานของอวัยวะชัดเจน
ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะอย่างที่คุณหมอได้บอกไปแล้วนะคะว่าการทำอัลตราซาวด์แบบ4 มิติเนี่ยนะคะไม่ใช่แค่เช็ครูปร่างหน้าตาว่าเขาน่ารักหรือเปล่าเท่านั้นนะคะแต่ที่สำคัญเนี่ยยังเป็นการเช็คความพร้อมความสมบูรณ์ของร่างกายของทารกในครรภ์อีกด้วยค่ะเพื่อที่จะเตรียมความพร้อมออกมาพบคุณพ่อคุณแม่ในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะคะวันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบคุณผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงสมศรีพิทักษ์กิจรณกรนะคะสูตินรีแพทย์เฉพาะทางเวชศาสตร์มารดาและทารกในครรภ์ค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณวันด้วยนะคะขอให้ทั้งแม่และลูกมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณหมอนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมก็อย่าลืมมาดูแลสุขภาพด้วยนะคะสนับสนุนโดยโรงพยาบาล Vejthani ลาดพร้าว 111 โทร 02 734 0000